ในเนี้ย
ผมครับผม
ผมครับผมครับผมครับ
แบบว่าดกขวดก่อนตีอะไรเงี้ยค่ะ
ตกขวดก่อนตีว่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่บางบอลด้วยนะคะ สวัสดี
ครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมใส่หน้ากากเบอร์ 90 ด้วยนะคะเน้นย้ำว่าหน้ากากเบอร์ 90 นะคะ
ยังโอมาฟัก
ต่อครับ
ต่อหน้า
ไอ้ตั้มเป็นบอสอยู่ที่ตามกูมา
ฮะ
ตามกูมาตามกูมานี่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 
เดี๋ยวปิดเสียงไมค์ก่อนดิเหี้ย
เออปิดไอซี
แล้วทำอะไรครับเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอครับแบบไปวงไปวัดอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่มี feel เท่าไหร่
อืมโอ้โห
เกินอย่างว่าแหละอย่ามารักกันใน training ก็ได้เนาะอย่างว่าเพื่อนกูไอ้เหี้ย
อะไร อะไรมึง
รักกันในแฟนไม่ได้ก็รักกันที่นี่แหละ
หน่อยครับสมัคร
แล้วพรุ่งนี้พี่เข้าประเทศหลักป่ะพี่
ชีวิตกูแม่งเอ้ยไป
ไอซีไม่ได้ก็ OC แล้วกัน
OC เลยแล้วกันไอ้เหี้ย
อย่าปัญญาอ่อนเดี๋ยวจะไป
ซีเป็นมาเฟีย OC ก็เป็นแบบบางวันแบบน่ารักกูอะไรเงี้ย
มึงจะถอดเท้าใส่ใหม่ได้ไหมฮะหน้าเหมือนพ่อผมเลยอะ
พ่อมึงเป็นพวกที่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หน้าแก่
พี่บอลหลังเข้าพี่บอลต้องวางก่อนค่ะถึงจะถอดได้
นี่
ไอ้เต้ามันเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มันเขี้ยวอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
อยากทำโทษไว้สัตว์
น่ารักเข้มมุนเลย
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยถอดอยากมีหวั่นใจบ้างวะอยากแบบมีคนอุ้มเลย
มีแล้วนี่มีแล้วนี่มีแล้วนี่
มีอะไร
ไปครอบครัวตลอดเลยนี่มันไม่หายอ่ะคุณเจ๊มันไม่หาย
ตั้มชาลอตตั้มชาลอต
เห็นไหมตามชาลอตอ่ะเห็นไหม
บ้า
ทำไมไม่เรียกเขาอ่ะ
ไอ้เชี่ยฟงอยู่ไหนวะโอ้ตัวละครลับอะบอลมึงไม่คิดถึงน้องมันบ้างเหรอน่ะ
คิดถึงแต่ไปรับตั๋วค้อนมาเดี๋ยวก็ตายดิ
ไม่มึงฟังนะไอ้สมบีใส่ชุดแท็กซี่พร้อมแล้วอ่ะสมบีบอกอ่ะใส่ชุดแท็กซี่พร้อมขับแล้ว
ไม่หายครับ
เป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ หน้าตาเป็นยังไงสุดท้ายก็เป็นคุณนะ
เฮ้ยใครวะ
เอาเฮ้ยเอาไอ้เด็กเหี้ยเอาไอ้สัตว์เอามาเชี่ยนี่
เอามาพี่เจลงเองได้พี่เจลงเองได้
ดูว่าแม่งจริงเอา
อะไรวะอะไรวะมีอะไรวะ
มันอุ้มเนี่ยมันอุ้มเขาเนี่ย
ยังไม่คิดอีกเหรอใจเย็นดิพวกมึงให้บอลมันคุยก่อนดิ
เออมันมีเป็นร้อยเลยเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้บ่าวมึงเอาดิ
แล้วสาวใหม่คุณเป็นไงบ้าง
รักพี่กับพี่โบนะผมรักพี่ครับ
สาวใหม่คนไหนครับ
พี่บอลเอากันนี่นะไม่ได้นะ
พาโบครับสวยมากเลยครับ
สาวใหม่คนไหนครับ
ชื่อผาโบหรือเปล่า
โอ้โห
พี่บอลตัดเจ็บแล้ว
แรงไปหรือเปล่ารู้ได้ไงว่าเป็นสาวใหม่ผมครับ
บีมาฟ้องค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยครับ ผมก็ไม่เห็นจะอะไรกับเขาเลยเนี่ยครับ
ใช่หรอ ก็ดูเป็นห่วงเป็นใยกันดีนี่
ก็ไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยอะไรนะครับ แค่ไปขายยาเฉยๆอะไม่เป็นไรเลย
พี่ชาลีหลังสุดมีหวานใจยังคะบายถุง
ก็คงมีแล้วหรือเปล่า
หืมอันนี้คือคุณคิดว่ามีไปแล้วเหรอครับ
ก็คงงั้นละมั้ง
บีแค่บีบอกคุณก็เชื่อเหรอครับว่าผมมีคนใหม่
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะจะชั่วแบบเนี้ย
ก็คุณมันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนี่
เดี๋ยวกิจกรรมแจกเหรียญเนี่ย
ก็คุณมันเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วนี่
อ่ะอะไรนะบีได้ ขายป้าใช่ไหม
ห้าเหรียญนะ
ใช่ก็เป็นคนรักเป็นคนรักเดียวใจเดียวไง
ต่อยยืนนานกิจ
คนรักเดียวใจเดียวไง
แล้วบีขายป้าเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ขายเลยเลย ก็บอกว่าคุณเป็นคนแบบนี้ก็รักเดียวใจเดียวไง
ก็จะแจกง่ายๆโดย
รักชาติพระมหากษัตริย์
พี่พี่แพรว่าไอซีพี่พี่แพรอายุเท่าไหร่สำหรับใครที่รู้คำตอบ สามารถเดินมาหาดีเจได้
ไม่ เห็นจริงใจใครเลยเนี่ยครับ ก็แค่
เริ่มตั้งแต่ตอน
ของเล่นนะครับ เล่นเสร็จเบื่อผมก็
วันไนท์สแตน
พี่
ครับ
แพรอายุ
บอลอยากโอซี
ผมแค่ผ่านไปเจออะเจอเสร็จก็
คะ
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยครับ
โอ้ไม่ใช่
ขนาดเด็กยังบอก
แล้วเมื่อไหร่คุณจะกลับมาโอ้ช่างมันเถอะครับเรื่องนั้นมันไม่มีอะไรหรอกครับ มันไม่มีอะไรหรอกครับคุณไม่เชื่อใจผมแล้วครับถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรครับ
ทำเสียงได้ไม่ใช่คนนี้ค่ะไหนสิแทนพูดสิ
เรามาขนาดนี้นะครับ
ตอนแรกเขาบอกว่ารอหลังจบ e-sport อันนี้มันจบหรือยังคะเดี๋ยวจะลองทักไป
อ๋อจบแล้วครับ จบแล้ว อันนี้คือพี่เอ็กบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ก็เนี่ยครับ อันนี้เพิ่งจบครับ ใช่ก็ลองทักหาเขาดูอีกทีครับ เพราะตอนนี้เพิ่งจบเลยเพิ่งแข่งจบครับ
โอเคค่ะ เพราะว่ามีสตรีมเมอร์หลายคนต้องไปสอบพร้อมกัน
ประมูลแล้วเหรอ
เขายังไม่ได้แบบสอบใครเลยสักคน
ใช่อะไรหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นไปหาหนุ่มที่วัดหรือเปล่า มีเด็กมาบอกผมอะ
ไม่ได้เข้าเลย
ใช่เปล่า
เข้าแค่ช่วงนั้นแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเลย เบื่อเบื่อ
เนี่ยมัน
เอ้า คุณขำอะไร
ขำเพราะว่ามันเกิดได้คุณจะชุบทำไมโอ้โห
ก็อยากชุบไง
ไอ้เหี้ยมันยังตามกูมาอีกเหรอโอ้โหเรามันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณ
รำคาญแทนเลยค่ะ
มารผจญอะพวกมารผจญนะครับ
สงสัยว่า
เฮ้ยพวกมึงอยู่ในผับกันดิเหรอเนี่ยไอ้สัส
อ่าชัว
ชีวิตวัยรุ่นโคตรอลเว
แล้วได้คุยกับบีอะไรบ่อยหรือเปล่าครับ
ก็คุยบ่อยค่ะ เกือบทุกวัน
คุย
ฝากบอกว่ารัก
บีอะไรครับ
เต้าแก้วนะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยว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 ดีเจเมื่อกี้ดีเจรักใครนะครับ เดี๋ยวแปลกๆนะครับเนี่ยใครปากบอกครับเนี่ยใครปากบอกอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะดีเจก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
วอแม่งจริงไอ้สัตว์
คุณน่ารักเลย
กูหัน
ตั้มอยู่ตัวละครลับนะคะ มีคนฝากมา
ชาหลอดรอตั้มอยู่
รอตั้มอยู่นะคะ
คาโบรอพี่อยู่นะพี่บอลคาโบรอพี่อยู่
เฮ้ยกูไปไหนมึงก็มาตามกูชีวิตมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยไงวะ
เอ้ย
คนดูขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับ
มันน่าเกลียดเกิน
ขอคนละหนึ่งหัวใจนะครับ
ให้มันเล่นๆมันหน่อยดิ
คนหัวใจคนละหนึ่งหัวใจแล้วเอาไปดิไอ้เหี้ยเนี่ยเอาไปดิเอาไปดิไอ้เหี้ยเนี่ยเอามันไปดิไอ้เด็กเหี้ยเนี่ยไม่รู้กาลเทศะโอ้นี้หน้ากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วทำไมแบบเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมไปหมดเลยอะครับ
อ๋ออันนี้เอาไว้ปั่นคนเล่นค่ะ
แบบมาหาหนุ่มอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ แบบคุยกับหนุ่มอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะ ปั่นเป็นเด็กนรก
เด็กนรกก็แต่งตัวเป็นซานต้ามาแบบนี้เลยเหรอครับ
เอ้า ก็เด็กน่ารักไง
มันโดนเผาอ่ะ อย่างโง่อ่ะ
ชอบเล่นกับไฟไง
เผากันตายสัตว์เด็กเหี้ยนรกไม่โดนไฟเผาอะนรกกินแหละ ไม่ถึงแล้วคิดถึงหรือเปล่าครับ
คิด
เฮ้ยไอโดเหมือนหล่อไอโดอะไอโดเหมือนหล่ออะ
อีกคนของเธอไป
อะไรนะ ไม่มี ไม่มีคนเลยคนไหนฮะ
คุณจะคิดถึงเราทำไม คุณก็ไปบอกอีกคนของคุณสิ
อีกคนของผมคือคนไหนครับ แต่คุณก็ไม่บอกผมคุณยังบอกผมไม่ได้เลยนะคุณรู้ได้ไงว่าผมมีคน
คาโบครับคาโบแน่ๆชัวร์เป๊ะ
คุณหรอครับผมมีแค่แบบ
โด อย่าเหมือนหล่อดิ
เบิ่มเบิ่มอ่ะเอ้ยไม่ใช่ มีแค่คนคนเดียวก็พอแล้วครับแบบมีพวกเด็กเวรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ย
อ่ะกระเป๋าอะไรคะ
มันจะเป็น
ฝากบอกลาวาหน่อยครับเลิกล่อลูกผมได้แล้วนะคะผมคุณลาวาคะคุณลาวา
เจ๊ก็เป็นแค่คนขั้นเวลาปะวะ
จากเบอร์7
อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยคุณเจษมันไปเรื่อยแล้วเนี่ยครับ
ก็บอกเขาดิว่าไม่จริงเพราะมึงรักเขาจริงแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมอาจจะ
แสดงถ้ามึงพูดอย่างนี้แสดงว่า
อาจจะเผลอใจไปหน่อย
คุณก็น่าจะพูดแบบนี้กับทุกคน
โอ้โหผมไม่ได้พูดกับเขาเลยนะครับ
อย่างว่าแหละเนาะ story รักในเซิร์ฟหลักเล่นไม่ได้ก็เล่นแม่งใน training เลยละกันในเฮียเจ็ดไม่อยู่อ่ะเฮีย
เออ
เกินไปเพื่อนมาอุ้มอะไรกันใน training แบบ OC ปะเนี่ยเนี่ย
รออะไรอ่ะรอ
เล่นวาโลกันทุกคืน
ไม่แต่เราไปกิน KFC อะไรอย่างงี้ OC ก็ได้ครับ
ไม่แต่ตั้มห่วงหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอะไร
ตามมีชาลอตแล้วครับตามมีชาลอตแล้ว
เปิดอะไรครับคุณเจสคุณไม่ต้องมาพูด
หวังคนใหม่ หวังไงคนใหม่
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
แต่ ถ้าคุณห่วงคุณก็บอกดีๆไง
ห่วงอะไรครับ ผมจะห่วงมันทำเหี้ยอะไรเหี้ยบอลเนี่ยฮะเพื่อไรละ
ไม่ได้เจอกัน
แต่แหละไม่หวังรู้ป่ะไอโจรู้ป่ะเมื่อกี้คือก่อนหน้านั้นมันบอกกูว่าอะไรรู้ป่ะมันบอกว่าก่อนถ้ามันเข้าแกงแล้วอ่ะมันบอกว่าห้ามยุ่งกับผู้หญิงทุกคนหรืออะไรแบบมันบอกว่าห้ามยุ่งกับผู้หญิง ถ้ายุ่งกับผู้หญิงตัดนิ้วทิ้งยุ่งกับผู้หญิงแล้วได้อะไร ผู้หญิงอะมันเป็นแค่งูพิษอะไรไม่ใช่เหรอ
ยุ่งกับผู้หญิงพูดคำละหมื่น
ไป
แสนหนึ่ง
กู
ใช่ไหม
ตอนไหนอ่ะ
มึงเพิ่ง
อันนี้มันอันนี้เรื่องจริงมันก็บอกกูเหมือนกัน
เอ้ย
คำละหมื่นเลยนะ
อันนี้จริงไหมมึงพูดดิ
ไม่จริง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 กูบอกว่ากูมี
พี่บอลพี่เสียล้านหนึ่งให้แกง
ไม่พี่บอกว่าพี่มีเจนแค่คนเดียว
ตัดนิ้วตัดนิ้ว
มาก
ตัดนิ้ว
แปะซะแปะซะแปะซะ
อยู่ไหน
ก็
โย่ผม
ใครๆเขาก็รู้กันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองจะไม่รู้ได้ยังไง
สรุปคบกันแล้วเหรอครับคบกันแล้วเหรอ
อยากแบบว่ามีสาวมาหาใน training บ้างไหวเฮียแบบว่ามันรอข้างสนามอ่ะ
ขายังนุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย
โอ้แล้ว
อันนั้นนุ่มปะ
ต้องกินอะไรครับ
นุ่มปะ
อะไรบีบีเป็นอะไรอะบี
ไอบอลอันนั้นนุ่มไหมบอล
เฉย
พี่บอลแล้วอันนั้นอ่ะอัน
อันนั้นนุ่มไหม
อันไหนวะ
นุ่มไหม
แขน
ตาตาตา
แขน
ได้อยู่
ตา
เบิ่มเบิ่มแก่มากนะครับเอ้ยไปดูเอาจะพวกนี้มันนรกครับ
เอ้ยอย่าอยู่เป็นสวีทกันสองคนไหม
นรกครับพวกนี้มันอะไรไม่ได้หรอกครับ แล้ววันนี้คุณจะไปตอนไหนครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เปิดฮาคิปาบเต็มกราฟพบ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 
คาบูออนท็อป
ลงรายชื่อแบ็คลิสต์หมดแล้วไอ้พวกเฮียนี่สวยแค่นั้นแหละ
พวกมึงปั่นดีไว้
ได้ได้ได้ไปก่อนนะคุณเจนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ผมไปประมูลรถก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ไว้เจอกันที่เซิร์ฟหลักนะครับ ผมจะรอนะครับ
ได้ค่ะ
ไว้เดี๋ยวผมพาไปดูปลานีโมพาไปขี่เรือกล้วยลำโตอ่ะ ไปอาบแดดที่บังกะโลนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ
โอเคค่ะไว้
เจอกันขอจับมือได้ไหมครับ
มื อ
ใช่ครับขอจับมือได้ไหมครับ
โอเค ได้ค่ะ
แล้วขอจับตรงนั้นได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหยังคนหมาแก่อ่ะ
แขนครับ จับแขนได้หรือเปล่าครับ ถ้าผมเจอครับ
ได้ค่ะได้
ได้ครับ ไว้เจอกันนะครับโอ้อันนี้หมายถึง OC นะไว้เจอกันนะครับ
หมาทับหมาแก่หมาแก่
จับ OC เลยจับ OC เลย
หวังโอ